พวกมันกบดานอยู่ที่นี่เอง
ลุยเลยดีกว่า
เหลือแต่โลงเปล่า
แล้วมันหายไปไหนอะ
นั่นตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย ทำไม ทำไมผีดูดเลือดไม่กลัวแดดล่ะ
เพราะดิฉันใช้แป้งมิสทีน Double Powder ก่อนออกจากโรงทุกวันไงเลยคะ
แป้งมิสทีนใหม่มี เอส พี เอฟ สิบหก ช่วยปกป้องผิวหน้าจากแสงแดด และ whitening ช่วยให้ผิวขาวขึ้น ขาวจัง แป้งมิสทีน Double Powder สองคุณค่าในหนึ่งเดียว
มิสทีนมาแล้วค่ะ